จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ Line @ตูน33วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึก English League 2 กันก่อนเลยนะครับ แบรดฟอร์ด ซิตี้ พบกับ น็อตต์เคาน์ตี้ แบรดฟอร์ด ซิตี้ เจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในลีกนะครับผมก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ไปถึง 3 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนี่พวกเขาเพิ่งเปิดบ้านแพ้ต่อแมนฟิลด์ทาวน์ไป1-5นะครับตอนนี้สถานการณ์ในลีกของพวกเขาอยู่อันดับที่ 15 นะครับมี 50 คะแนนก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่พอสมควรนะครับส่วนทางฝั่งของ น็อตต์เคาน์ตี้ นะครับผมผู้มาเยือน 5 เกมหลังสุดในลีกก็ต้องบอกว่าฟอร์มย่ำแย่มากนะครับไม่ชนะใครเลยแพ้ถึง 4 เกมด้วยกันแล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปเสมอทางด้านแอคลิงตันนะครับผม2-2 ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 17 นะครับมี 48 คะแนนตามหลังทางด้านของแบรดฟอร์ดซิตี้อยู่เพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางด้านของ น็อตต์เคาน์ตี้ ที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับชนะ 2 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดส่วนทางด้านของแบรดฟอร์ดซิตี้ชนะไปเกมหนึ่งนะครับดัชนีคู่นี้มองว่าทางด้านของเจ้าถิ่นแบรดฟอร์ดซิตี้ยิงประตู ชนะสกอร์ใดก็ได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของแบรดฟอร์ดซิตี้แม้ว่าจะไม่ดีก็ตามแต่ก็ยังดูเหนือกว่าทางด้านของน็อตต์เคาน์ตี้ที่ช่วงนี้หัวตกเหลือเกินนะครับดังนั้นเชื่อว่าทางด้านของเจ้าถิ่นแบรดฟอร์ดซิตี้คิดว่าน่าจะสามารถเอาชนะไปได้ครับ ไปกันที่ศึกEnglish Conference League ใต้นะครับผมคู่ระหว่างทูโลซิตี้นะครับผมพบกับทางด้านของอีสต์บอลนะครับผมทูโล 5 เกมหลังสุดในลีกนะครับผมต้องบอกว่าพวกเขาฟอร์มนี่ค่อนข้างจะดีนะครับผมชนะ 2 แพ้ 3 เกมเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ในลีกของทูโลนี่ต้องบอกว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับมีเพียงแค่ 41 คะแนนเท่านั้นห่างจากโซนตกชั้นนะครับอยู่ที่เพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือสถานการณ์ของทูโลซิตี้นะครับส่วนทางฝั่งของอีสต์บอลนะครับผมบอกว่าตอนนี้โอสถานการณ์ยิ่งยากลำบากกว่านะครับผม 5 เกมหลังสุดในลีกเนี่ยแม้ว่าจะฟอร์มดีก็ตามแต่ไม่แพ้ใครมา 3 เกมติดนะครับทั้งที่ก่อนหน้านั้นชนะไป 2 เกมนะครับโดยที่แบ่งเป็นชนะ 2 และก็เสมอไป 1 เกมนะครับผมต้องบอกว่าพวกเขาตอนนี้อยู่อันดับที่ 22 นะครับผมมีเพียงแค่ 37 คะแนนเท่านั้นโดยที่ตามหลังนะครับผมทางด้านของทัวร์ตันนะครับผมทีมที่อยู่อันดับที่ 20 นะครับที่ ในกลุ่มโซนปลอดภัยนะครับเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้นเองดังนั้นต้องบอกว่าวันนี้สถานการณ์ของพวกเขาเป็นไฟบังคับชนะมากๆนะครับดัช head to head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นทางด้านของทูโรซิตี้ที่เหนือกว่านะครับชนะ 3 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดโดยที่ทางด้านของอีสต์บอลโบโลชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นดัชนีคู่นี้นะครับมองว่าทางด้านของทูโรซิตี้เสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าทั้ง 2 ทีมต้องการคะแนนสุดๆนะครับทูโรซิตี้ต้องการ 3 คะแนนเพื่อที่จะหนี นะครับผมให้ห่างจากโซนตกชั้นให้มากที่สุด ส่วนทางด้านของอิสบอลโบโลก็ต้องการคะแนนเพื่อที่จะออกจากโซนสีแดง ดังนั้นคู่นี้มีโอกาสออกเสมอสูงมากๆนะครับ ดังนั้นเชียร์ไปที่อิสบอลโบโลคิดว่าน่าจะสามารถยันสกอร์อยู่ หรืออาจจะเซอร์ไพรส์บุกไปชนะก็เป็นได้ครับ ไปกันที่ศึกอาร์เจนตินานะครับผมคู่ระหว่างอาร์เจนติโนสจูเนียร์นะครับเจอกับโรซาโลนะครับโรซาริโอนะครับผมอาร์เจนติโนสจูเนียร์นะครับผม 5 เกมหลังสุดในทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับผมชนะ 3 จากการเจอจาก 5 เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับผมโดยที่แบ่งเป็นแพ้ 2 เสมอ 1 เกมนะครับผมโดยที่ตอนนี้นะครับสถานการณ์ในลีกนะครับพวกเขาอยู่อันดับที่5นะครับมี 18 คะแนนตามหลังอันดับที่4นะครับผมอยู่เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนทางฝั่งของโรซาริโอ้ เซ็นทรัลนะครับผม 5 เกมหลังสุดทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีเหลือเกินนะครับชนะถึง 3 เกมด้วยกันแล้วก็แพ้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นนะครับโดยที่ตอนนี้โรซาริโอนะครับเซ็นทรัลเนี่ยอยู่อันดับที่8นะครับมี 14 คะแนนตามหลังทางด้านของอาร์เจนติโนสจูเนียร์เพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้นนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางด้านของโรซาริโอ้ เซ็นทรัลที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับชนะ 3 อาจจะเจอกันชนะ 3 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดโดยที่อาร์เจนติโนสจูเนียร์ชนะเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นนะครับโดยที่ 3 เกมหลังสุดที่เจอกันเจ้าถิ่นชนะรวดเลยนะครับดัชนีคู่นี้มองว่าอาร์เจนติโนสจูเนียร์นะครับบังคับชนะสกอร์ใดก็ได้นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นทั้งคู่ดูดีมากๆนะครับต่างฝ่ายต่างต้องการคะแนนเพื่อที่จะขับเคี่ยวในกลุ่มหัวตารางให้เป็นได้ก็เป็นได้ ดังนั้นคู่นี้โอกาสออกเสมอสูงเชียร์ไปที่โรซาริโอ้ เซ็นทรัลคิดว่าน่าจะสามารถบุกไปแบ่งคะแนนกับทางด้านของอาร์เจนติโนสจูเนียร์ได้ครับ 3 ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับก็มีทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดซิตี้มีอีสบอลโบโลและก็ทางด้านของโรซาริโอ้ เซ็นทรัลครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ